titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เนื่องจากการแสดงที่ดีของเซียวจ้านในบทบาทของหมอกู้เวย รวมถึงผลงานอื่นๆของเซียวจ้าน ก็ได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกัน เซียวจ้านได้มีผู้ติดตามสูงถึง สองแสน คน และเข้าสู่ สามสิบ ล้านคนในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หลังจากการออกอากาศเรื่อง The Oath of Love ได้ เก้า วัน เนื่องจากบทบาทของหมอกู้เวย ผู้ชมจำนวนมากได้ให้ความสนใจกับเซียวจ้าน เพราะกู้เวย และได้ติดตามดูผลงานเรื่องอื่นๆของเซียวจ้านไปพร้อมๆกัน เช่นตำนานจอมยุทธภูตถังซานและเฉินฉิงลิ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ซึ่งก็เป็นวันออกอากาศรอบปฐมทัศน์ของเรื่องนี้ ปริมาณการออกอากาศรายวันของละครเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน และเฉินชิงลิ่งก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นเดียวกัน ความสามารถในการแสดงละครของเซียวจ้านนั้น น่าหลงใหลมากจริงๆค่ะ ละครเรื่องนี้ระเบิดอย่างมากและได้กลายเป็นอีกหนึ่งละครฮิต หลังจากที่เซียวจ้านแสดงในเอฟฟอร์ด ในขณะเดียวกันก็ได้มีเสียงต่างๆมากมายบนอินเทอร์เน็ต เช่นข้อมูลของเซียวจ้านเป็นของปลอม ทักษะการแสดงของเซียวจ้านไม่ดี และผลงานของเซียวจ้านนั้นน่าเกลียด ต้องบอกว่าเสียงเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเมื่อละครของเซียวจ้านออกอากาศ ทุกเรื่อง สำหรับแฟนๆของเซียวจ้านไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกเขารู้ดีที่สุดว่าไม่มีใครสามารถเป็นที่รักของทุกคนได้ แฟนดำของเซียวจ้านตั้งข้อสังเกตว่า หมอกู้ที่มียอดวิวสูงกว่า หนึ่งพัน ล้านวิวภายใน เจ็ด วัน เขาได้มีผู้ติดตามเกือบ สามสิบ ล้านคนบนเวยป๋อ และมีแฟนๆไม่เกิน ยี่สิบ ล้านคนบนแพลตฟอร์มอื่น รวมกันไม่เกิน ห้าสิบ ล้านคน นอกจากนี้ยังมีแฟนๆหลายคนที่ทับซ้อนกันในหลายๆแพลตฟอร์ม เช่นบางคนเป็นแฟนบนเวยป๋อ และเป็นแฟนบนโต้อินอีกด้วย เป็นไปไม่ได้ที่จะมียอดวิวสูงถึง หนึ่งพัน ล้านครั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงกล่าวหาว่าข้อมูลนี้ปลอมมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาลืมวิเคราะห์ไปว่า แฟนๆบางคนอาจไม่ได้ติดตามเขาบนเวยป๋อ แต่ก็ดูเรื่องนี้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันแฟนๆของเซียวจ้านที่อยู่ในหลายๆประเทศ ซึ่งพี่ปานก็เชื่อว่าแฟนๆต่างประเทศมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กดติดตามหรือเป็นเพื่อนของเซียวจ้านบนเวยป๋อ ติ๊กต็อก จีน วีแชท และอื่นๆ แต่ทุกคนก็เข้ามาดูละครของเซียวจ้าน หรือแม้แต่การดำน้ำเข้าไปดูในหูหนานทีวีก็มีมากมายนับไม่ถ้วน ดังนั้นพี่ปานมั่นใจได้ว่าข้อมูลเรตติ้งของการจัดอันดับของเซียวจ้านนั้นเป็นจริงอย่างแน่นอนค่ะ การบอกว่าข้อมูลของเซียวจ้านเป็นของปลอมนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการพยายามทำลายความนิยมของเซียวจ้าน เป็นการโจมตีเซียวจ้านด้วยข่าวลือ พวกเขาพยายามดึงดูดแฟนๆ และทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท แต่วันนี้แฟนๆของเซียวจ้านไม่ถูกหลอกอีกต่อไป ไม่ว่าการแสดงของเซียวจ้านจะดีหรือไม่นั้น ไม่ใช่สิ่งที่สามารถสรุปได้ด้วยการโต้แย้งเพียงไม่กี่ข้อ และไม่ใช่เรื่องของแฟนๆ ละครเรื่องนี้ได้รับการวิจารณ์อย่างล้นหลาม ตั้งแต่ก่อนออกอากาศ และคุณหมอกู้เวยได้รับการจัดอันดับให้เป็น Top One New Media for Drama and Character เป็นเวลา เจ็ด วันติดต่อกัน ได้ทำลายสถิติ เก้า ใน หก วัน เหมาเหยียน Top One ด้วยคะแนน เก้าพันเจ็ดร้อยยี่ ยี่สิบจุดเจ็ดหนึ่ง ครองอันดับหนึ่งของทีวีซีรีส์ด้วยคะแนนใหม่ แปดสิบแปดจุดเก้าสาม บนริงเกต นักแสดงเซียวจ้านในบทบาทของกู้เว่ยครองอันดับหนึ่งจากสถิติล่าสุด เก้าจุดหนึ่งเก้า และจำนวนการออกอากาศสูงเกิน หนึ่งจุดสี่เจ็ด พันล้านครั้ง จากสถิติของเหมาเหยียนมีปริมาณการออกอากาศประจำวัน ของเรื่องนี้ค่อนข้างสะดุดตามาก การออกอากาศทะลุ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านครั้งในวันแรกที่เปิดตัว ปริมาณการออกอากาศในแต่ละวันมีสถิติสูงสุด ความคาดหวังของรายการมีสูงมาก ในทางกลับกันยังเป็นการแสดงออกถึงเสน่ห์ของนักแสดงนำเสี่ยวจ้าน และหยางจื่ออีกด้วย ตั้งแต่ออกอากาศมีปริมาณการออกอากาศเพียงวันเดียวเท่านั้น ที่แตะ แปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ล้านต่อวัน นอกนั้นแตะมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งต่อวัน และปริมาณการเล่นทุกวันเพิ่มขึ้นในอัตรานับล้านหรือหลายสิบล้านครั้ง ซึ่งแสดงถึงระดับความสนใจที่เพิ่มมากขึ้น ละครเรื่องนี้ได้เข้าสู่สภาวะความร้อนแรงอย่างก้าวกระโดด และปริมาณการออกอากาศประจำวันของการทำลายสถิติ หนึ่งร้อย ล้านใน หก วันติดต่อกัน นอกจากนี้สำนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ปักกิ่ง ยังได้ให้ความสนใจปรากฏการณ์ของละครเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมชาติ และได้โพสต์ไว้บนเวยป๋อว่า การจราจรของสองนักแสดงนำหยางจื่อและเสี่ยวจ้านกำลังเร่งรีบ ละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่เรตติ้งสูงเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นเทรนด์ต่างประเทศในช่วงเวลาหนึ่ง และคาดว่าจะส่งออกต่างประเทศ เช่นเดียวกับเฉินชิงลิ่ง และตำนานจอมยุทธภูตถังซาน แม้ว่าจำนวนแฟนๆของเสี่ยวจ้านที่เห็นบนแพลตฟอร์มจะเกิน สามสิบ ล้านคน แต่เราไม่มีทางรู้ว่าจำนวนแฟนๆที่ซ่อนอยู่ที่นั่น และเราไม่สามารถนับได้อย่างแม่นยำ สิ่งเดียวที่เราสามารถรู้ได้ก็คือ แฟนๆที่กระตือรือร้นของเสี่ยวจ้านนั้นสูงที่สุด ในบรรดาดาราในวงการบันเทิงมาโดยตลอด เกี่ยวกับเรื่องนี้เราสามารถเห็นได้จากปริมาณการออกอากาศ รายวันที่เพิ่มขึ้นของละครเรื่องนี้ แม้ว่าเรตติ้งรายวันของเรื่องนี้กำลังเพิ่มขึ้น แต่เมื่อพิจารณาจากการที่หูหนานเซ็นทรัลไลท์ทีวีได้ออกอากาศตอนเดียวในสองวันต่อสัปดาห์ เรตติ้งก็จะไม่สูงมากนัก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอย่างเป็นทางการของละครเรื่องนี้ ว่ามีเพียง ยี่สิบเก้า ตอน และตอนนี้ก็มีข่าวลือว่าจะเพิ่มขึ้นอีก สาม ตอน เพื่อขยายเป็น สามสิบสอง ตอน อย่างไรก็ตามยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ว่ากันว่าทุกครั้งที่เรตติ้งทีวีพุ่งสูงขึ้น ฝ่ายตัดต่อของหูหนานเซ็นทรัลไลท์ทีวีจะออนไลน์เพิ่มขึ้นเพื่อสร้างมูลค่า สำหรับเรตติ้งของละครเรื่องนี้ชาวเน็ตบางคนแสดงความคาดหวังว่า ฝ่ายตัดต่อของหูหนานเซ็นทรัลไลท์ทีวีจะเข้าออนไลน์เร็วๆนี้ เพื่อเพิ่มจำนวนตอนและเรตติ้งก็จะดีขึ้นตามมาอีกด้วย เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ทักษะการแสดงของเซียวจ้านก็พัฒนาขึ้นมากจริงๆ และเขาสามารถแยกเซียวจ้านออกจากบทบาทได้อย่างสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าชิงทีวีของเกาหลีใต้ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของหมอกู้ไปแล้ว และจะออกอากาศในเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของหนังสือพิมพ์มาเลเซีย ระบุว่าทีวีซีรีส์เรื่อง The Oath of Love จะเปิดตัวในทีวี Astro Channel เอช ดี ของมาเลเซียในตอนเย็น ของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ดูทีวีต่างประเทศตลอดชีวิตที่เหลือของคุณ ตามความคาดหวังของกู้เว่ยที่กำลังมีความรักไปทั่วโลก ล่าสุด Japanese Satellite Theater ได้ประกาศว่า เอส ฟอร์ จะออกอากาศใน Japan Satellite Theater จำนวน เจ็ด ชุด ในข้อมูลการประชาสัมพันธ์ชื่อของเซียวจ้านเป็นชื่อแรก ตามด้วยชื่อของหวงจิ้งอี ซึ่งไม่ได้เรียงตามนามสกุลและการประกาศอย่างเป็นทางการนี้ เกี่ยวข้องกับก่อนหน้านี้ละครทุกเรื่องของเซียวจ้าน ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปด้วยเพราะเซียวจ้าน เช่นเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน หมาป่าจอมราชัน จูเซียนกระบี่เทพสังหาร หานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร และเฉินชิงดิ้ง ต้องบอกว่าเซียวจ้านได้รับการยกย่องอย่างมากในดินแดนแห่งซากุระงาม ล่าสุด เอส ฟอร์ ของเซียวจ้านจะออกอากาศที่ซากุระคันทรีเซทเทไลท์ในเดือนกรกฎาคม หลังจากข่าวต่างประเทศถูกเผยแพร่ บล็อกเกอร์บนเว็บปอในประเทศก็นำเข้ามาเพื่อเผยแพร่ว่า เอส ฟอร์ จะออกอากาศในญี่ปุ่น และแก้ไขสำเนาว่า เอส ฟอร์ ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและหวงจิ้งอี จะออกอากาศที่ญี่ปุ่นในเดือนกรกฎาคม ข้อความดังกล่าวก็ปรากฏขึ้นในการค้นหาที่ร้อนแรงบนเว็บปอทันที ไม่นานหลังจากที่ได้รับการค้นหาอย่างร้อนแรงบนเว็บปอบล็อกเกอร์ก็แก้ไขอีกครั้งเป็น เอส ฟอร์ จะออกอากาศในญี่ปุ่นในเดือนกรกฎาคม และลบการจัดอันดับชื่อนักแสดงออก หลังจากเลื่อนดูรายการค้นหายอดนิยมแล้ว สถานการณ์นี้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนประหลาดใจมากจริงๆ ตามเว็บปอของ เอส ฟอร์ เมื่อมีการประกาศรายชื่อของนักแสดง ชื่อของหวงจิ้งอีจะมาก่อนเซียวจ้าน ในวงเล็บเรียงตามลำดับตัวอักษรตามนามสกุล เนื่องจากมีค่าเท่ากันจึงไม่มีที่หนึ่งหรือที่สอง และไม่ได้หมายความว่าชื่อแรกจะสามารถเอาชนะชื่อหลังได้อย่างสมบูรณ์ ฝ่ายละครเลือกที่จะประกาศเปิดตัวตามอักษรตัวแรกของชื่อ และการประกาศในประเทศก็เป็นไปตามการตั้งค่านี้ แต่ดูเหมือนว่าการประกาศในต่างประเทศไม่สามารถปฏิบัติตามสิ่งนี้ได้ เนื่องจากละครในประเทศไม่ได้มีธุรกิจในต่างประเทศ ดังนั้นในต่างประเทศจะประกาศตามสถานการณ์ตลาดของตนเอง โดยธรรมชาติ มีรายงานว่าแพลตฟอร์มนี้ได้ซื้อละครที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านมาแล้วหลายครั้ง รวมถึง เอส ฟอร์ ล่าสุดอีกด้วย เสี่ยวจ้านเป็นศิลปินเพียงคนเดียวในละครเรื่องนี้ ที่มีอิทธิพลค่อนข้างสูงมากในต่างประเทศ ตามความน่าดึงดูดของตลาด เป็นเรื่องปกติที่เสี่ยวจ้านจะโดดเด่นกว่า ดังนั้นตลาดต่างประเทศจะไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการละเมิดจากการนำชื่อเสี่ยวจ้านขึ้นเพื่อโปรโมทละครของพวกเขา สำหรับเหนยอีผู้บริหาร เอส ฟอร์ ได้ร่วมมือกับหวงจิ้งอีมาเป็นเวลานานแล้ว และโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะไม่ปฏิบัติต่อหวงจิ้งอีในทางที่ไม่ดี และเสี่ยวจ้านก็เห็นด้วยกับวิธีการจัดเรียงตามนามสกุลนี้ เนื่องจากทีมงานละครและนักแสดงได้ประสานผลงานกันเรียบร้อยแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นต้องโต้แย้งกันในแวดวงแฟนคลับ เพราะเหนยอีเป็นต้นสังกัดของหวงจิ้งอี และมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ดังนั้นอาจจะมีการติดตามแก้ไขโดยบล็อกเกอร์บันเทิงภายในประเทศ เหตุผลที่บล็อกเกอร์นี้แก้ไขในภายหลังนั้นจริงๆแล้ว มีเหตุผลสองประการก็คือ หนึ่ง เกี่ยวข้องกับผลงานของหวงจิ้งอี และอีกสิ่งหนึ่งก็คืออาจจะมีผลกระทบกับแฟนๆของหวงจิ้งอี หรือแฟนดำของเซียวจ้าน เพื่อไม่ให้ขุ่นเคืองพวกเขาจึงแก้ไขชื่อของนักแสดงทั้งสองนี้ และนี่ก็อาจเป็นความแตกต่างในความคิดเห็นของสาธารณชนในประเทศ และต่างประเทศอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ